ยาวลูกหยี เปิดใจพูดครั้งแรก ปมทะเลาะหม่ำจนหนีไปทำนา ไม่มีใครไม่รู้จักสันต์ ไชยมาตร หรือที่รู้จักยาวลูกหยี ตลกชื่อดัง หลังห่างหายจากวงการบันเทิงระยะใหญ่ ซึ่งก้าวเข้าสู่วงการตลก ด้วยการชักนำของหม่ำจ๊กมก ในฐานะคนบ้านเดียวกัน ตั้งแต่ปี 2540 และด้วยความสามารถเฉพาะตัวซึ่งมีเอกลักษณ์ทำให้เขาโด่งดังขึ้นมาตามลำดับ โดยล่าสุด ดาราตลกชื่อดังอย่างยาวลูกหยี ได้ออกมาเผยถึงเส้นทางก่อนจะมีชื่อเสียงแบบทุกวันนี้ไม่ได้ง่ายเลย ต้องมาเป็นเด็กวัด เพื่อบวชเรียนแล้วไปขายเครื่องใช้ไฟฟ้า จนได้มาพบกับพี่หม่ำ จึงชักชวนมาเล่นตลก ก่อนจะมาเป็นยาวลูกหยี ก็มีดราม่าในชีวิตมากมายเพราะเปลี่ยนวงอยู่ถึง2ครั้ง จบไม่สวยกับหม่ำและหยองลูกหยีหรือเปล่า ไหนจะเป็นหนี้ถึง 5 ล้านบาท โดยเจ้าตัวได้มาเล่าให้ฟังผ่านทางรายการ เคยเป็นเด็กวัดมาก่อน ยาวได้เผยว่าเมื่อนานมาแล้วครับ เวลาพระไปบิณฑบาตคอยเดินตาม ประมาณ 4-5 ปี พระอาจารย์เลยชวนให้บวชเป็นสามเณรก็บวชเรียนครับ ประมาณ 10 ปีได้ ตอนนั้นพอจบออกมาก็มาทำงานเป็นพนักงานขายของตามห้าง พวกเครื่องใช้ไฟฟ้า ขายได้เดือนละ 4-5 ล้าน ขายดีมาก จนเก็บเงินแต่งภรรยาได้ แม่บอกว่าเขาเป็นคนดีก็เก็บเงินมอบให้แม่เก็บไว้ไปขอสาว สาวไม่รู้แต่พ่อแม่รู้จักกัน เราก็เห็นอยู่ว่าเขาเป็นคนดี สุดท้ายก็ได้แต่งงานกับคนนี้ ถามว่าขายของดีทำไมถึงเข้าวงการตลกได้ ยาวได้ตอบว่าช่วงนั้นมันจะมีจุดหักเห รู้สึกเบื่อก็ถอยออกมา อยากมาทำอย่างอื่นบ้าง ขายของในห้างตอนนั้นเจอศิลปินตลกหลายท่าน พี่หม่ำก็ชักชวน ผมก็ไปทดลองไม่ได้เล่นตลกเลยไปเก็บชุดเก็บของ เราเขินไม่กล้าขึ้นเวที ขนของอยู่ประมาณ 4 ปี ตอนนั้นเราเริ่มได้ขึ้นเวทีร้องรำทำเพลงบ้างนิดหน่อย คุณหยองลูกหยีตอนนั้นเขาออกจากคณะสีหนุ่มเชิญยิ้มพอดี มาขอผมกับพี่หม่ำให้ผมไปอยู่กับพี่หยอง ก็ได้มาอยู่กับคุณหยองอยู่เป็น10 ปี ทำไมถึงลาออกจากคณะหยองลูกหยี ยาวได้เผยว่าเราก็คิดว่าอยากออกมาทำของตัวเอง แต่ไม่รู้จะบอกพี่เขายังไง จนวันหนึ่งมีดราม่าหนักมาก เล่นงานเสร็จผมกราบลาคุณหยองเลย บอกว่าจะขอลาพี่หยุดสักระยะหนึ่ง ผมอยากทำทีมตลกเองเล็กๆสักคณะ คุณหยองก็อึ้งพูดอะไรไม่ออก แล้วก็มาโอบกอดผม ไม่ได้ทะเลาะกัน ผมก็มาทำคณะเป็นของตัวเองก็ไปได้ดีมีงาน ก็เริ่มมีบ้านก็พอไหว ถามว่าชีวิตไปได้ดีแต่ทำไมติดหนี้ถึง 5 ล้านบาท ยาวได้เผยว่าเป็นหนี้มาจากที่ซื้อบ้านนี่แหละครับ ตอนนั้นซื้อ 3 หลังแถวปรานบุรี ผมก็บอกเพื่อนๆ เขาก็ตามไปซื้อกันอีก 8 หลัง จนโครงการโทรมาบอกจะมีค่าคอมมิชชั่นให้ผม 200,000 ก็ขอถ่ายรูปผมไปติดป้ายทำโฆษณานู่นนี่ครบ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็กลายเป็นผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้หมู่บ้าน แต่เรื่องมันก็นานมาแล้วครับ